สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน คนที่นิ่งเงียบห่างคุณไปตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนที่นิ่งเงียบห่างกันไปตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นพลังงานไพ่5เหรียญความเหน็บหนาวความอ้างว้าง มีพลังงานไพ่การที่เราดูแลเขาเราห่วงใยเขาในสิ่งที่เราได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดกับสิ่งที่เขาไม่แคร์เรา เขาไม่เอาใจใส่เราในวันนั้น อาจจะเป็นฝ่ายเราที่กำลังหยุดเดินตามเขาในวันนี้ เป็นฝ่ายเราที่กลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่านะครับ หรือมีพลังงานไพ่การที่มีคนที่ทิ้งภาระความรับผิดชอบไว้ให้กับเรานะ มีพลังงานไพ่9เหรียญความสดใส ความโสดสวยรวยรอในแบบของคุณ ความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีแบบแผน เป็นคนที่มีการวางแบบแผนให้กับตัวเองในวันที่เป็นอนาคตของคุณในความหวังในสิ่งที่ตั้งใจในสิ่งที่เราหวังในสิ่งที่เราทุ่มเทให้กับตัวของเราเอง ตอนนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาอยู่ในที่เดิม ในแบบเดิมในสิ่งเดิมๆที่เราคุ้นเคยนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Knight of Cups อัศวินถือถ้วยกัลยาณมิตร หรือมีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีสำหรับบางท่านอาจจะมีโอกาสที่ได้พบเจอกับคนที่เข้ามาคอยเอาใจใส่ คอยช่วยเหลือคอยเกื้อกูล คอยเกื้อหนุนเป็นพลังงานให้การพัฒนาในความรักความสัมพันธ์สำหรับบางท่านอาจมีคนอดีตที่ผ่านมากำลังเจ็บปวดและกำลังเสียใจที่ในวันนั้นที่ทำให้คุณเจ็บปวดนะ มีพลังงานให้การปิดกั้นการบล็อก การมีกำแพงการบล็อกการติดต่อการสื่อสารกันไป หรือมีพลังงานไพ่การที่ความทุ่มเทการแข่งขันในเรื่องการงานในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะ คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้ว คุณจะเป็นคนที่ทำให้ถึงเป้าหมายความสำเร็จชัยชนะในตัวของเราเองมีปัญหาเข้ามา แต่คุณเป็นคนที่ปกป้องในสิทธิในตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่การลังเลการตัดสินใจ การรักพี่การเสียดายน้องใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัดเขาไปทำไมยังถึงยังตัดใจจากเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของเราไม่ได้เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเราเป็นฝ่ายที่ห่วงใยเขาในวันนั้นมากกว่าที่เขาห่วงใยกับเราในวันนี้มีพลังงานไพ่การลังเลการตัดสินใจแต่คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยใจที่ชัดเจนด้วยใจที่เข้มแข็งของคุณมีพลังงานไพ่การฝ่าฟันการเผชิญหน้ากับปัญหาการแก้ไขกับปัญหาของเรา มีพลังงานไพ่ในเส้นทางเดินเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่ได้มาง่ายแต่คุณเป็นคนที่เผชิญทุกปัญหาและแก้ไขทุกปัญหาในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตามห้วงกาลเวลาวันเวลาที่ผ่านมากับอดีตที่ผ่านไปแล้ว มันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะทุกสิ่งทุกอย่างแก้ไขได้ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันและในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันกำลังเป็นอดีตและอนาคตที่คุณมีเป้าหมายวางแบบแผนเพื่ออนาคตในวันที่คุณได้มาเจอกันในวันที่เป็นปัจจุบันของคุณมีพลังงานไพ่7เหรียญการเฝ้ารอการรอคอยมีพลังงานไพ่การที่ทุ่มเทหรือการบ่มเพาะคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณเป็นคนที่ละเอียดอ่อนคุณเป็นคนที่มีแนวคิดเป็นของตัวเองคุณเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองนะครับเป็นพลังงานไพ่การ move on กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นกาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์ในวันนั้นเป็นฝ่ายเราที่ทำเพื่อเขาแต่เขาไม่เคยหันกลับมาแคร์ไม่เคยหันกลับมามองในเส้นทางในตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่ปล่อยกับความรู้สึกที่ผ่านไปแล้วในตอนเนี้ยในสิ่งที่ผ่านมาเราอาจจะคงไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนเราอาจจะเคยตามเขาก่อนเคยง้อเขาก่อนเคยขอโทษเขาก่อนแต่คนที่กระทำผิดคนที่ทำให้เราเสียใจต้องเป็นฝ่ายที่กลับมาขอโทษเป็นฝ่ายที่เอาใจใส่เป็นฝ่ายที่กลับมาเคลียร์ใจกับเรามีพลังงานไพ่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาชาวพฤษภลัคนาพฤษภ ใครมีใครที่ไปอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มามีไพ่ของการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในแรงอธิษฐานในคำขอพรของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับเป็นพลังงานไพ่ใต้สำรับเป็นพลังงานไพ่จัดเหม็นผลวิบากกรรมกรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับบทเรียนแบบนั้นหรือมีพลังงานไพ่การพบเจอกันเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญและเรื่องที่ไม่บังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันมันเหมือนเราได้เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมการกระทำร่วมกันหรือเป็นคู่วิบากกรรมหรือเป็นคู่คนที่เกื้อกูลคู่กัลยาณมิตรคนที่เกื้อหนุนคนที่เกื้อกูลคนที่ห่วงใยคนที่พร้อมที่จะมาร่วมใน การกระทำร่วมกันนะคุณกับเขายังเป็นคู่คนที่ยังตัดกันไม่ขาดยังเป็นคนที่คุ้นเคยเขาอยากกลับมาเป็นคนที่คุ้นเคยเป็นคนที่รู้ใจเป็นคนใหม่ที่กลับมาเปลี่ยนแปลงในตัวของเขาเองมีพลังงานไพ่ในตอนนี้มีพลังงานไพ่จุดสิ้นสุด การสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่การศึกษาหรือการหาความรู้เป็นไพ่แห่งการที่จบในสิ่งหนึ่งแล้วเริ่มต้นในสิ่งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ในไรโดนะครับเป็นพลังงานไพ่การเดินทางการเดินทางต่างสถานที่การย้ายถิ่นฐานการเปิดโลกกว้างสิ่งที่จะต้องตัดสินใจในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะครับ เป็นพลังงานไพ่10ใบนะครับ คนที่นิ่งเงียบห่างกันไปตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะมีพลังงานไพ่การที่คนคนหนึ่งกำลังเสียใจกับสิ่งที่เขากระทำลงไปในวันนี้เขาเป็นฝ่ายที่คิดถึงวันที่คุณเคยดูแลวันที่คุณเคยช่วยเหลือวันที่คุณเคยทำเพื่อเขาในวันที่ห่างไกลกันในวันที่ปิดกั้นกันไปหรือเขากำลังหาวิธีการที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอยู่นะมันเหมือนกับการที่เขารอคอยเวลารอคอยจังหวะที่ได้กลับมาพบมาเจอและการแก้ไขในการกระทำมีคนที่อยากพูดถึงความรู้สึกการกระทำออกมาความพูดตรงกับความรู้สึกลึกๆในจิตวิญญาณหรือในความรู้สึกใต้สำนึกของเขามีคนที่กำลังสำนึกผิดมีคนที่กำลังกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวของเขาเองมีพลังงานไพ่การที่ในช่วงนี้ชาวธาตุไฟอาจมีการที่ไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือศาสนาที่คุณนับถือหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือได้นะในสิ่งที่คุณอธิษฐานในสิ่งที่คุณขอพรมันเหมือนมีพลังงานไพ่สิ่งดีๆที่กำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุไฟนะครับเป็นพลังงานไพ่9เหรียญนี่คือความสดใสของคุณความร่าเริงของคุณคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่สร้างความอบอุ่นเป็นกัลยาณมิตรเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคนรอบข้างที่อยู่ในบ้านของคุณก็ได้นะมีพลังงานไพ่ในความรู้สึกในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเลือกที่จะปล่อยและเดินหน้าในเส้นทางเดินของเราหรือต่างฝ่ายต่างไปเดินคนละในเส้นทางเดินในวันที่ไม่มีกันแล้วมันเหมือนต่างฝ่ายต่างไปเรียนรู้ว่าจะมี วันในวันที่ไม่มีกันเนี่ยเราจะอยู่กันได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้มีคนที่อยู่ไม่ได้เขาอยากกลับมาเดินในเส้นทางเดินกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟนะครับ มีพลังงานไพ่7ถ้วยนะ7ถ้วยคือพลังงานไพ่ความฝันความหวังสิ่งที่เราวางไว้สิ่งที่เราฝันไว้สิ่งที่คุณกับเขาเคยวาดความฝันเคยวาดความหวังทุกสิ่งทุกอย่างในเส้นทางเดินในเส้นทางเดินที่เราเคยมีความหวังร่วมกันเขาอยากกลับมามีความฝันร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งหรือคนอดีตที่ผ่านมาของคุณมีคนที่กำลังฝันถึงคุณคิดถึงคุณอยากให้ความฝันอยากให้ความหวัง ของเขาเป็นจริงอีกครั้งหนึ่งในวันที่กลับมาพบมาเจอคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่การลังเลการตัดสินใจหรือสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลของแต่ละคนต่างฝ่ายต่างมีหน้าที่ของแต่ละคนมีพลังงานไพ่การที่มีปัญหาในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังอยากกลับมาเคลียร์และกลับมาแก้ไขปัญหา ที่มี ไว้กับอดีตที่ผ่านมาที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ได้สนใจคุณมากพอในวันนั้นหรือเป็นฝ่ายเขาที่ดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่7เหรียญการเฝ้ารอการเฝ้ามองการรอคอยการบ่มเพาะความรู้สึกไปด้วยกันเขาอยากกลับมามีคุณในหัวใจอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่การดูแลของคุณความห่วงใยของคุณคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่แคร์ความคิดแคร์ความรู้สึกแต่มันมีปัญหากันบ้างแต่การที่เราพูดถึงความรู้สึกในหัวใจเราออกมายังรักกันอยู่ไหมยังแคร์กันอยู่ไหมอยากพร้อมที่จะก้าวเดินไปในเส้นทางเดินที่วันข้างหน้าก็ไม่รู้ว่าจะจบลงเมื่อไหร่แต่มีคนที่รู้ว่าในวันเนี้ยเขาจบลงที่คุณในทุกๆวันมีพลังงานไพ่เดอะซันความสุขความสำเร็จความสมหวังเป้าหมายแห่งชัยชนะเป้าหมายแห่งความสำเร็จเป็นพลังงานไพ่คนที่เกิดวันอาทิตย์ได้ความโดดเด่นความมีชื่อเสียงของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ ไออุ่นไอแห่งความรู้สึกที่เขา ขาดหายไปคุณคือรอยยิ้มคุณคือแรงผลักดันให้เขามีชีวิตก้าวต่อไปมีพลังงานไพ่5ดาบการเลิกราการหย่าร้างการมีอีโก้หรือมีคนที่ชนะในวันนั้นกลับมายอมพ่ายแพ้ใจของคุณในวันนี้ใจที่รักเขามากใจที่มอบให้เขาในวันที่เขารู้ความจริงว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดมีพลังงานไพ่ปัญหาความไม่เข้าใจหรือเป็นปัญหาที่เป็นญาติพี่น้องเพื่อนเอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือปัญหาเนี่ยมันอาจเป็นฝ่ายเขาที่กำลังกลับเข้ามาแล้วพูดคุยกับคุณเคลียร์ใจกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่การแอบสืบการแอบส่องการแอบมองมีคนที่กำลังมองคุณอยู่มีคนที่กำลังแอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่การที่เขาอาจจะดูโปรไฟล์คุณดูรูปคุณมองรูปคู่ของคุณกับเขาที่เคยถ่ายร่วมกันเขาคิดถึงคุณมากเขาอยาก มีเขาคนนั้นที่อยู่ใน การเดินทางของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ในเป้าหมายเดียวกันอีกครั้งหนึ่งในออฟวานความห่างไกลทำให้คนคนหนึ่งรู้ใจตัวเองว่าเขาคิดถึงคุณแค่ไหนเขาแคร์คุณมากแค่ไหนในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเดินหน้าก่อน take action ก่อนง้อคุณก่อนขอโทษคุณก่อนเขาขาดคุณไม่ได้ในวันที่ห่างไกลทำให้คนคนหนึ่งตกตะกอนแห่งความคิด ตกตะกอนและตกผลึกแห่งความคิดว่าใครคือคนที่พร้อมที่จะทุ่มเท ให้ในวันนี้นะมีพลังงานไพ่ในเดอะมูนความคิดถึงความโหยหากำลังเดินทางมาหาคุณเขากำลังฝากความคิดถึงไปกับสายลมให้ช่วยพัดพาความรู้สึกเดียวกันหัวใจเดียวกันกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับเป็นพลังงานไพ่คนที่มีความรู้สึกเดียวกันหรือต่างฝ่ายต่างยังคิดถึงซึ่งกันและกันอยู่ความรู้สึกเดียวกันที่ต่างฝ่ายยังห่วงและห่วงในความรักในความสัมพันธ์ความรักคือการให้และเห็นคนที่เรารักมีความสุขเห็นคนที่เรารักมีรอยยิ้มและความสุขที่จะเดินไปร่วมกันมีพลังงานไพ่ความเจ็บปวดความเสียใจเขาไม่อยากพากรักคุณด้วยความเจ็บปวดเขาไม่อยากพากรักคุณด้วยความเสียใจเขาอยากพากรักคุณด้วยความผูกพันและความห่วงใยในตอนนี้มีคนที่กำลังทุกข์ใจมีคนที่ทรมานใจมีคนที่เจ็บปวดในวันที่ เขารู้ว่า หัวใจของเขามีแต่คุณนะครับเป็นพลังงานไพ่การที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดยังหลุดพ้นออกจากกันไม่ได้นะครับ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมทุกคนมีขีดจำกัดของตัวของแต่ละคน คนเราเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานไพ่การที่ในวันที่เราอดทนมามากพอแล้วเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังหลุดพ้นออกจากผลการกระทำของเขาเพื่อเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวของเราเองแต่ในตอนนี้มีคนที่ยังผูกมัดยังผูกพันอยากกลับมาเดินหน้าอยากกลับมามีความผูกพันและ คำผูกมัดกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่เดอะเทมนั้นสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดเหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันหวนกลับสายน้ำที่ไม่มีวันหวนคืนความรู้สึกของคุณมันเหมือนการที่พยายามตัดใจจากคุณสักเท่าใดความรู้สึกยิ่งทวีคูณความรู้สึกยิ่งเพิ่มพูนมีพลังงานไพ่ Victory ความสำเร็จเส้นทางเดินเดียวกันร่วมเดินในเส้นทางเดินเดียวกันเขาอยากมีคุณในทุกเส้นทางเดินเขาอยากมีคุณในทุกความสำเร็จที่มีเขาอยู่เคียงคู่ด้วยมีเขาเป็นคนที่วางแบบแผนมีเขาเป็นคนที่ช่วยเหลือคุณในยามที่ทุกข์ในยามที่สุขเขาอาจจะเป็นพลังงานการที่เขาอยากทำเพื่อคุณบ้างชดเชยเวลาชดเชยวันเวลาที่ขาดหายไปในตอนนี้เขาจะทำทุกๆอย่างเพื่อคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ในการเดินหน้าของเขาในตอนนี้เขารู้แล้วว่าใครคือคนที่อยู่ในหัวใจของเขาคุณคือ DM เพชรคุณคือที่หนึ่งหนึ่งเดียวในใจของเขานะมีพลังงานไพ่คนที่เกิดวันศุกร์ได้นะครับขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันนะครับของชาวธาตุ ไฟนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับในปัจจุบันเขาทำอะไรอยู่นะขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้น มีพลังงานไพ่7ถ้วยนะ มีพลังงานไพ่ความฝันของเขาความหวังของเขา เขากำลังตามหาความหวังและความฝันที่มีให้เลือกมากมายในตอนนี้ของเขาอยู่แต่สิ่งที่เขาเลือกไปนะมันรู้สึกว่าช่างโดดเดี่ยวเหลือเกินในวันที่ไม่มีคุณเป็นคนที่ร่วมความฝันร่วมความหวังด้วยกันนะมีพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีไฟคนที่มีความรับผิดชอบหรือหน้าที่การงาน หรือเขากำลังทำงานในหน้าที่การงานของเขาอยู่มีพลังงานไพ่การมองถึงอนาคตและการวางแบบแผนร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง Queen of Wands เนี่ยพลังงานไพ่คนที่มีเซนส์คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ถึงคำพูดรู้ถึงคำพูดโกหกคำพูดไม่จริงการทำอะไรหลังของเขาคนนั้นมาแล้วคุณรู้ถึงคำพูดไม่จริงของเขาคุณรู้ถึงคำพูดโกหกของเขาแต่ในสิ่งที่เราให้อภัยเราให้กับคนที่เรารักและคนที่เราแคร์แต่คนที่รักคนที่แคร์เขาต้องแคร์ โอกาสที่เราให้ไปด้วยนะครับเป็นพลังงานไพ่การเริ่มต้นใหม่เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งโอกาสมีไว้ให้คนแก้ไขไม่ใช่มีไว้ให้คนแก้ตัวไปเรื่อยๆในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นแก้ไขในสิ่งที่ผิดเดินหน้ากับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่การพูดการคุยการเคลียร์ใจหรือมีพลังงานไพ่เข้าไปเรียนรู้ในเส้นทางเดินของเขามาไม่มีใครที่แคร์เขาไม่มีใครที่สนใจเขาไม่มีใครที่แคร์ความรู้สึกไม่มีใครที่แคร์ความคิดไม่มีใครที่เข้าใจในความคิดและในความรู้สึกของเขาคุณเป็นคนที่เข้าใจในความคิดในความรู้สึกของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ Wheel of Fortune โชคชะตาวันเวลาหมุนเปลี่ยนเวียนไปวันเวลาที่รวดเร็วอยากจะทำอะไรในวันเวลาของเราให้ทำในสิ่งที่เราหวังในสิ่งที่เราทำเพื่อกับตัวของเราเองหรือเขากำลังทำในวันเวลาของเขาให้ดีที่สุดและกลับมาพิสูจน์ในตัวของเขาเองวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ความซื่อสัตย์ความจริงใจการแคร์ใจการที่รักกันแล้วคือการไว้ใจกับคนที่รักกับคนที่แคร์เราอาจจะเป็นฝ่ายที่เสียใจในวันนั้น แต่มีคนที่อยากกลับมาขอโทษในวันนี้อยากกลับมาเติมเต็มอยากกลับมาเป็นครอบเป็นครัวอยากกลับมามีไออุ่นมีไอรักแห่งความรู้สึกเดียวกันคุณกับเขายังเป็นครอบครัวเดียวกันเขาอยากกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกับคุณมีพลังงานไพ่เดอะมูนความคิดถึงความโหยหากำลังเดินทางมาหาคุณหรือเป็นพลังงานไพ่ความคิดถึงของเขาเขาคิดถึงคุณมากเขาโหยหาคุณมากเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ลืมเรื่องเก่าๆลืมเรื่องราวเดิมๆในวันนั้นไม่ได้นะมีพลังงานไพ่10เหรียญความ มั่นคงในเรื่องการเงินหรือเขากำลังเก็บเงินเพื่อหวังถึงอนาคตที่ได้อยู่กับคุณที่ได้สร้างพัฒนาเป็นครอบครัวเดียวกันมีพลังงานไพ่1เหรียญสิ่งดีโอกาสดีโชคดีรู้ค่าในวันเวลาที่สายไปเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีการพลาดโอกาสที่ดีที่สุดในวันที่ไม่ได้พบเจอกันแล้วนะมีพลังงานไพ่เดทการจบการเลิกราเป็นพลังงานไพ่สัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงทุกเส้นทางเดินมีทั้งความทุกข์ความผิดหวังความเสียใจความพลัดพรากทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความทุกข์รักก็ทุกข์ห่วงก็ทุกข์เสียใจ ในสิ่งที่ผ่านมาคนเรามีทั้งความผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมาอย่าไปจำในอดีตที่ผ่านมาปัจจุบันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ The Sun ความสุขความสำเร็จความสมหวังมีพลังงานไพ่ Queen of Cups ราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึกการดูแลความห่วงใยหรือมีคนที่กำลังกลับเข้ามาแคร์ความรู้สึกของคุณมากขึ้นตามตื้อคุณตามง้อคุณตามอ้อนวอนคุณขอร้องคุณให้คุณกลับมาคุณคือ The Emperor คนที่ทำเพื่อเขาที่สุดคนที่ดูแลและคนที่ห่วงใยคนที่เกื้อกูลคนที่พร้อมที่จะเกื้อกูลและเกื้อหนุนในความรักความสัมพันธ์นะครับขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟนะครับ ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟนะครับ มีพลังงานไพ่ความหวงแหนความรักตัวเองมากขึ้นการกลับมาหวงแหนในความรู้สึกของเราการกลับมาดูแลใจตัวเองมากขึ้นหรือเป็นฝ่ายเขาคนนั้นที่กำลังแอบหึงคุณแอบหวงคุณ กลัวที่จะเสียคุณไปในวันนี้ที่เขาไม่มีคุณอีกแล้วนะมีพลังงานไพ่สี่ไม้เท้าความมั่นคงการรอคอยการที่จะสร้างอนาคตการร่วมความหวังและอนาคตร่วมกันความมั่นใจในสิ่งที่เขาจะแสดงถึงความรู้สึกให้คุณกลับมามั่นใจในตัวของเขาอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งคุณอาจจะไม่ strong แล้วกับอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เคยยอมกับเขาในวันนั้นแต่เป็นฝ่ายเราในวันนี้จะทำเพื่อตัวของเราเองมากหนึ่งดาบความจริงความชัดเจนความลับที่ไม่มีในโลกไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้านะครับเป็นพลังงานไพ่ไข่ปกปิดไข่ซ่อนเร้นความลับกำลังที่จะเปิดเผยหรือมีพลังงานไพ่หนึ่งดาบเนี่ยคือการที่เขายอมรับผิดเขายอมรับผิดในสิ่งที่เขาเคยทำผิดไปในทุกๆเรื่องเขาอยากกลับมาเคลียร์ใจและกลับมาชัดเจนอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่ Two of Wands มีพลังงานไพ่การลงหลักปักฐานไปด้วยกันหรือการช่วยเหลือกันต่างฝ่ายต่างบ่มเพาะในความรู้สึกต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือและเกื้อกูลและเกื้อหนุนในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่ Knight of Pentacles เป็นพลังงานไพ่ในวันที่เราวางแบบแผนตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่กำลังดูสถานการณ์ของคนคนนั้นที่กำลังได้รับผลแห่งการกระทำที่เขาทำในตอนนี้ในวันที่เขาไม่เหลือใครในวันที่เขาไม่มีใครแล้วเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเจ็บปวดและกำลังเสียใจและอยากวนย้อนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์มีเรื่องราวค้างคาใจของเขาอีกมากมายในความรู้สึกของเขาที่ยังไม่ได้ทำให้กับคุณ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาไม่ได้มีพลังงานให้การดูแลของคุณความห่วงใยของคุณเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ในวันนั้นคุณเคยดูแลในวันที่เขาเสียใจในวันที่เขาไม่มีใครคุณเป็นแรงผลักดันให้กับเขาได้ก้าวต่อไปในวันนี้เขาอยากกลับมา ทำเพื่อคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ Queen of Wands มีพลังงานไพ่ Two of Cups Two of Cups คือความรู้สึกเดียวกันอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่8ไม้เท้าการติดต่อการพูดคุยในเรื่องความรักการใช้หัวใจพูดคุยกันมีคนที่อยากบอกคุณว่าเขารักคุณมากเขาแคร์คุณมากเขาอยากกลับมาพิสูจน์ในตัวของเขาเองว่าเขา จะทำเพื่อคุณให้ดีที่สุดนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ID ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปแล้ว ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ